ลม ไอ้ลม โอ้นี่มึงเข้าไปทำอะไรเนี่ย อาบน้ำหรือทำอะไรวะ
แป๊บพี่แป๊บเสร็จแล้ว
เร็ว
เฮ้ย
โอ้โห
แม่งชักช้าขี้จะแตกแล้วเนี่ย โอ้ย เราต้องหาทางทำให้เอ็มม่ามาที่นี่สองคนนั้นจะได้เคลียร์กัน
เอ็มม่าจะมาเหรอวะ
เราต้องหาวิธีไง หรือให้ผมชวนเอ็มม่ามาถ่ายแบบที่นี่อ่ะอ้างว่าส่งงาน
มันไม่ธรรมดาไปหน่อยหรอถ่ายที่นู่นก็ได้ อืม หรือเรา จะลากไอพอดไปที่นู่น
ง่ายกว่าปะ
ง่ายกว่า
ก็ดีนะ
หันหน้าไปทางนู้น
ทำไมอ่ะ
นอนไม่หลับ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องหันฝั่ง
หันฝั่งนี้แล้วมึงนอนหลับเหรอ อืม อืม เออเพื่อน กลับไปพร้อมกู ลาสักสองสามวันไม่เป็นไรหรอก เชื่อกูดิ มันไม่มีประโยชน์หรอกมึง มีดิถ้าพวกมึงสองคนกลับไปเจอกันคุยกัน อย่างน้อยๆทุกอย่างมันจะได้ชัดเจนนี่มึงคุยกันทางโทรศัพท์อย่างเดียวนะเว้ย ตอนคบกันอ่ะมึงยังคุยกันต่อหน้าเลย ตอนเลิกกัน หรือถ้ามึงจะเลิกกันอ่ะ มึงก็ไปเลิกกันต่อหน้าดิวะ โอเคตามนั้นนะเพื่อน เก็บกระเป๋าเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมารับ ไป
ยิ่งจะหนีให้ไกลเท่าไรมันก็นอนเพ้อ